โยธรรมดาครับผม ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ผมมาเบิ่งตะวันแล้วพี่น้องเด้อว่างัวงัวงัวมันขายดีเมื่อวานขายดีตะวันแล้วนี่เหลืออยู่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึงนะ ไปเบิ่งคอกเมื่อกี้เต็มคอกแล้วไปแต่ว่านก็หลายคันหลายพ่วงครับผมไป เอาเท่าที่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตลาดนัด นี่อ้วนซื้อไปแล้ว นี่ก็เวียดซื้อแล้วต้นอ้วนสิเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิล่มใส่เฮาบ่ ผู้ใดเข้ามาก็รายงานตัวนี่เด้อแต่ว่า มื้อนี้ชาวบ้านเพิ่นบ่ค่อยเอาออกมาพี่น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวเด้อยากข้าวยากน้ำกันอยู่ ผู้น้อยเมื่อวานราคาร้อยตั้งแต่ห้า หก เจ็ดขายดีครับ ผู้น้อยเด้ ตอนนี้งัวเลี้ยงงัวงามเขาขายแต่ว่านได้พี่น้องตอนนี้เหลือเหลืองัวมามาแต่เช้า มาตอนเช้า เบิ่งเด้อสิเบิ่งงัวให้เลี้ยง เข้ามาหนึ่งคนแล้วครับผมแต่ว่ากล้องอีกกล้องหนึ่ง นี่เด้วู้ยพ่วงเลยมาแต่เช้า แม่นบ่ หมู่บ้านมันขายแต่ว่านน่ะเด้เต็มรถล่ะ ผมมาเบิ่งรอบหนึงแล้ว นี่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 งัวเลี้ยงร้อยเท่าไรพอหน่อยๆสิ จักบาท
แม่ลูก
ไสแม่นอยู่ไส โคแม่ลูกเนาะเท่าใดพ่อ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นบ่
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าพุ่นเด้อ แม่มันอยู่พุ่นครับผม แม่มันอยู่พุ่นครับผม ลูกมันสิเอาอะไรไปไหนลูกมันเฉพาะลูก หนาวเนาะ สามสิบห้าลูกมันหลายปานใดอ่ะแบ่งลูก ลูกมันหลายปานใด
ลูกหมื่นกว่าหมื่นสี่พันห้า
ลูกหมื่นสี่พันห้า เอาโคมที่หนึ่ง โคมที่สอง สามสิบเจ็ดสามสิบห้า มาในเสาร์ที่นอ เมื่อวานมันขนไปประมาณสี่หาพ่วง พวก มันเต็มรถไปเลยไปอยู่แล้ว เออตลาดนี่มันนิ่งหนึ่งอยู่น้องมันสื่อแต่บ้านเด้คันเต็มรถมันหนีโลด <laughs> บ่สนแล้วเนาะเหลือนี่คือไปอีกขั้นมันนี่มันตอนอีกโอ้หมู่บ้านผมเบิ่งแล้วเราขายงัวแห้งงัวเนื้อไหม ครับ สามสิบเจ็ดสามสิบห้าเอาพี่น้องครับ สองโตนเด้อ คุณณรงค์ขอบคุณมากครับผมโอเคได้เจอทายให้ครับผม สามสิบห้าสามสิบเจ็ด พูดนะคือคักบ่พี่น้องครับผมไลฟ์สด คุณณรงค์มันชัดบ่ เพราะว่าตลาดนี่มีปัญหาเรื่องขึ้นเด้ชัดบ่กดเลขหนึ่งเด้อคันชัดกับบอกว่าชัดเด้อ เออ ชัดบ่ชัดบ่ เออช่องผมสิมีทั้งหมดสามช่องในพี่น้องแจ้งพี่น้องนิดนึงช่องโชคดี YouTube Thailand แล้วก็ช่องพานุมาตร Channel แล้วก็ช่องสร้างใหม่ขึ้นมาตัวนี้คือเอาไว้สำรองคือช่องโชคดีไทยแลนด์ผมเปิดได้เรียบร้อยแล้ว ขอเลขไอ้ ขอเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
ศูนย์เก้าสองแปด ศูนย์เก้าสองแปด
ศูนย์เก้าสองแปดหนึ่งเอาใหม่เบิ่ง
ศูนย์ แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองแปด งัวทางใดร้อยเอ็ด
งัวราศีครับ
ราศีงัวไหนมาบ่ปัก ปักยังเกาะ แจ็คมาบ่
มาอยู่
ขายมาแล้วมั้งเพียนมันมาแต่บ้านรอบนึงอะเด้ ตัวให้แจ็ค ทีมราศีบ้านเฮา เอา โอ้นี่ขายแล้วเว้ยนี่ขายแล้ววะเพิ่นซื้อแล้วนี่ ขายอยู่บ่ ผมบอกแล้วว่างัว นี่ หมื่นพันตัวนี้โอ้ นี่ กูบอกแล้วยายเห็นกันน่ะไล่สดอยู่ได้นี่เฮ้ย
ใส่ส้นเลยบ่
โอ้อะไรแล้วนอกกี่กัน
ว้า
ไล่สดเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งสำรองท้ายกล้องเอาไปลงมาอีกเครื่องหนึ่ง
โอ้เรื่องงงามต้องขายงงาม
บ่ตัวนี้ก่อน คือบ่อาบน้ำมาแน่นั่น
อาบจังไหนของมันลมเนาะ
หนาวก็รอก็เรียกก็อาบน้ำ
มันหนาวเลยมาอาบ
โอ้ย
คนยังมาอาบอยู่เนาะ
ห่วย เสือตัวนี้มีตัวเดียวว่ะเขาเห็นมาได้ก็มีเสือตัวนี้สีเขียวอย่าให้มันเสียเด้อ
นั่นละเทียนั่นนั่นละเทีย
มันหมาแน่นอน
หมานเสียหมานเด้
เอ้าตัวนี้ลายไปไหนเฮ้ย
หมื่นแปด
หมื่นแปดทีมงานทั้งละเอียด
หมื่นแปดไม่สาว
ละเอียดดีป่ะวันเสาร์หมื่น
หยุดหยุดไม่ได้ไปเอาเข้าขึ้นเหล่ามือ
เออเออเลยพี่น้องช่วงนี้ เขาอยากเขาอยากน้ำไปเด้อครับช่วงนี้หมื่นแปดเนาะ สูงกับซ้ำคนพี่น้องครับเมตรหาสี่สิบแปดสี่สิบเก้าเนาะ
มานี่นะ
หมื่นแปดแม่สาว
เท่าไหร่
โอ้ยยังไง
เท่าไหร่
โอ้
สามสิบ
ให้ตะแกมัน
เดี๋ยว
มันมายิ้มหาบาทแล้ว
จะผูกยังบ่ยาย
บ่รับเพิ่นมาคือกัน
บ่
มันมามันมามันมา
เจาะพี่ ใส่ถุงให้พี่ไปลูก เจาะให้พี่ไป
เท่าแก่วันนี้เน้นตัวอะไรครับวันนี้ เน้นตัวอะไรวันนี้เน้นรอยเนื้อใช่ไหม รอยประมาณ
ไปคุณ
อ๋อ เถ้าแก่มาจากคุณละภาคกลาง
เจาะแล้วเจาะ
หมื่นแปดเด้อตัวนี้ครับ หมื่นแปดเลขมาไว้ลังกันหัวอยู่
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
เจ็ดสองห้าแปด
เจ็ดสองห้าแปดเอาตัวที่สอง ตัวที่สอง
เป็นแม่ม่าน
แม่ม่านบ่
แม่ม่านตรวจท้องแล้วเรียบร้อยท้องสองเดือนแล้ว มากระตรวจให้ไม่ก็ได้
สมหมึกได้ไหม
สมใบหลอดบักใดเนาะ
เจ้าใบหลอดนี่เนาะ
มีมีมี
แม่ม่านลูกแรกลูกลูก
ลูกสอง
ลูกที่สองเนาะมันมีมันมีสองบังอะเนาะ
แม่
เออหูจากแวงหน่อยนึงเอ้าเบิ่งแข้งเบิ่งขาเรา
สามหมื่นสาม
ห้องสามสิบสามต่อได้เด้อ
ไก่ส่งฟรี
โคกหางเอ้ยยายามันเอาอย่าไปส้นเดือยที่เราไม่งั้นมันสิ สูงเมตรสี่สิบห้าสี่สิบห้าขึ้นไปครับ ความสูง คุณณรงค์มันชัดบ่เฮ้ยมันมันชัดเจนบ่สัญญาณไหมลอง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 ตอบเบิ่งมันชัดบ่เพราะว่าของส้มป่อยนี่บ่ว่าจะเป็น True Move เอ นี่มีปัญหามันอยู่นอกเมืองแฮงนะผมไลฟ์สดนี่มันสิภาพมันสิแตกนะขนาดไปใส่รายเดือนเลยเด้สามสิบห้าเอื้อยเนาะ
สามสิบสาม
สามสิบสามเอาแม่ม่านเด้อพี่น้องลูกที่สองของเราสูงเมตรสี่สิบห้าขึ้นครับ
แม่นตรวจท้องได้
บวกบวก เบอร์เบอร์นำกันเนาะ
แม่นค่ะ
ใส่อีกรอบนึงเบิ่งเพิ่นก็ลืม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งสองสี่
หนึ่งหนึ่งสองสี่
สามสามแปด
สามสามแปด
จ้ะ
คุณยายแสงเราหมู่บ้านเราได้หลายโตเด้อหมู่บ้าน
<chuckles>
ต้องมาจอบเบิ่งแล้วมาก่อนเราถือว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆเห็นบ่ล่ะอืมทีมเบิ่งว่างามทีนี้เอ้ยเดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวเด้ออายุสี่สี่เดือนนะครับสิบสี่เดือนเดี๋ยวจะเบิ่งให้เด้อพอพันธุ์คือสิบ่เหลือวะโอ้พออีกตัวหนึ่งเว้ยแต่ว่ามันบ่แม่นสายหูเด้อเอาคุณณรงค์มันชัดบ่สัญญาณมันชัดบ่โอเคโอเคได้ครับโอเคครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าหม้องนี้มันมีปัญหาเรื่องเรื่องชัดครับขอบคุณมากครับสิพยายามย่างกับซ่าเด้อบัดทีนี้ถ้าผู้ใดอยากได้เบิ่งคลิปที่มันละเอียดแหน่ก็ไปเบิ่งทางทางช่องปกติผมผมใช้สองเครื่องเลยนี่ใช้สองเครื่องเลยใช่แล้วแม่ลูกเอ้ยตัวใดแม่ลูกฮะ
บ่มีแม่ลูกมีแต่แม่สาว
แม่สาวมาเลยบ่อ่ะสาวแรกสาวแล้วก็ตัวแรกนี่ตัวแรกห้องหลายปานใดเฮ้ยตัวแรกหลายปานใด
ยกคู่เลยครับ
ยกคู่คู่คุยคุยหลายปานใด
สามหมื่นเจ็ด
สามสิบเจ็ดเด้อไปหาเอาเองตัวตึกตัวตัวใดพี่น้องสามสิบเจ็ดแม่แม่สาวสองเนาะอายุอายุนี่ประมาณเกือบชนปีแล้วพี่น้องแปดเก้าเดือนกว่าๆแต่ว่างัวมันเฟรมมันใหญ่เด้อตัวนี้ครับสามสิบเจ็ดถึงตัวละหมื่นหมื่นสามสามพันห้าร้อยเนาะหมื่นสามหมื่นสามต้นนั้นมากันบ่
ฮะ
มากันบ่ต้น
ตัวนั้นมาครับ
บ่ ต้นใหญ่หลายปานต้นนั้นแม่ม่านบ่
ตัวนั้นเคยมีลูกมาอยู่ครับ
ต้นนั้นเท่าใด
ตัวนั้นเพิ่นฮ้องสามหมื่นแปด
สามสิบแปดกับสามสิบเจ็ดอยู่นำกันง่วยสนามมาได้เช้าหูอยู่เอาเบอร์มาให้พี่เด้อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
แปดสองศูนย์
เอาไหม
สามแปดสองศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
สามแปดสองศูนย์
สามแปดสองศูนย์เมตรสี่สิบทั้งสองแปดสาวต้นนั้นสามสิบแปดต้นนี้สามสิบเจ็ดไปเบิ่งกันเนา โอ้ยตัวนี้ว่ะบ่ถือกับระเบิดเว้ย จังซี่เดี๋ยวบ่ โอ้ย บ่ถ่ายดีกว่า ถือกับระเบิดครับมันเป็นโรคบ่ทันหายหายแล้วล่ะแต่ว่าเขาเอามาเข้าเป็นเนื้อไป
มันหมื่นสี่
ขายผู้ใหญ่ได้ไป เอ้า
เพิ่นสิเอาหมื่นห้าผมว่าคันหมื่นห้าผมขอผมผมขอเกี่ยว
เจ้าของสนามมาซื้อบ่บ่ยอมขายเพิ่นเออขายเอา อยู่ใกล้จุ้งบ่ใกล้หยังผู้ใหญ่เพิ่นมาซื้อกันหมื่นสี่สองโตตัวละเจ็ดพัน เดี๋ยวเด้อ พอพันบ่เหลือจักโตพี่น้องเมื่อวานผมมาเบิ่งรอบนึงเนาะมัน มันหายแหมเขาซื้อแต่ว่านเลยเด้อ ตัวนี้เขาซื้อแล้วครับนี่เด้ตัวนี้ซื้อแล้วเขาติดคลิปแล้วเรียกออก
เจ้าอย่างเขาครอบ
โอ้ยตัวนี้ เอ้า ยังไม่เต็มอยู่หรือพง มารอบสองแล้วพง รอบสองวะ เมื่อวานได้กี่ตัว ฮะ ได้รถหนึ่งบ่รถหนึ่งก็สามสิบห้าตัว จักบาทเลย ขายจักบาท
สี่หมื่นหกครับ
สี่สองตัว สองตัวนั่นสี่หมื่นหกห้อยพง ห้อยพงมันนิสัยดีครับ นี่ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยได้ไปละนุ่น ห้อยพงห้อยเวียดสี่สิบหกสองตัวมันถือตัวเท่าไหร่บ่เฮ้ย สี่สองหมื่นสามเลยเนาะ สายเหนือไปแล้วพี่น้องเซ็ตหมดเลยอ้วนๆนี่ มีตัวนี้บ่เฮ้ยนี่ตัวนี้นะแม่นบ่โอ้นี่ ซุ่มนี่สิมาได้เสาเด้อเอาไปเบิ่งทางผีก่อน เอ๊ะ ตัวนี้แม่ลูกมันก็สีแดงดิ แม่ลูกกันบ่ ปลาลูกคืองามแต่ว่าตัวนี้ หมดบ่ตาเมื่อวานสองตัวนั่นเรียบร้อยเนาะอะไรสดอยู่ตัวนี้
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่แม่ลูกลูก ลูกนี่แดงจันเลยพี่น้องครับ เบิ่งถ่ายมันเด้อมันจะเดือนลูกมัน
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนเนาะ เออมันเขามันออกล่ะ แม่มันเป็นงัวงัวไทยบ้านพี่น้องครับ เล่มันที่ ลูกก็สิเป็นเล่น้อยๆเนาะเล่ผสมมาสามรอบแล้วเนาะ เล่มันเว้ยตัวนี้เว้ยเอา ดึงดีๆเบิ่งเอาโอ้แต่ว่ามันงามเด้อมันแดงอยู่ ครับ ผมสิไปย่างซ่าๆเด้อพี่น้องเพราะย่านขึ้นมันย่างไปมันสิเวียนหัวกันน่ะย่างซ่าๆไปซ่าๆแน่ เมื่อวานเมื่อวานทดเทสระบบผ่านเน็ตเมื่อวานมื้อนี้มื้อเช้ามื้อนี้คนมันกลับบ้านหนีหมดแล้ว คนบ่ได้แย่งใส่โทรศัพท์นะมันเลยสัญญาณมันดีขึ้นหน่อยนึงนะเทสแล้วมื้อเช้าตัวเลขหลายแม่ตัวนี้ หมื่นสอง หมื่นสองหมื่นสอง หมื่นสอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าหานี่ตัวแม่ครับ ตัวนั้น ตัวนี้ก็งามไว้ตัวนี้งามตัวนี้เลมันได้พี่น้องออกแดงแดง หมื่นสองครับ สองหมื่นสี่เนาะ เบอร์มาใส่ผมเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
หกแปดแปด
หกแปดแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
หกแปดแปด
หกแปดแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดสองหมื่นสี่ครับกับหมื่นสอง
แม่เหลืองหมื่นสอง
ตัวใด ตัวนั้นหมื่นสองเนาะตัวอีกกลางเนาะเลยตัวกลางเนาะ ครับ คันเจอใส่หูไทยมันบ่เจอเด้อ มีแต่แบบ หูธรรมดานะ เอาเอาเอา ล่มตึงล่มตึง เอาเบิ่งงัวหน่อยแล้ววะ นี่ตัวนี้ ร้อยนี่ สองตัวบ่ สองตัวบ่ สองตัว อ่ะร้อยเลี้ยงเด้อ รอยเลี้ยง ปาด เม็ดสามสิบบวกบวก คุยอะไรไปไหนทำอ่ะ
ตัวนี้ห้องสามพันหาตัวนี้ห้องสองพันครับ
ห่างกันตัวละห้าร้อยเนาะเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้หมื่นสามพันห้าตัวหน่อยนี่ เม็ดสามสิบทั้งสองตัวอายุซ้ำๆกันเนาะ
ครับกระจอกตัวกับเจ้าหาครับ
สองตัวซื้อแล้วขายอะไรไปไหน
ขายสองหาครับ
เศร้าหาเนาะ
เจ้าหาครับ
อุ้ยบืนพี่น้องมึงเนี่ยบืน
พ่อเลี้ยง ได้บางงาม
กล่องมันได้ตัวนี้
กลาง
เออพี่การจับมาถ่ายทีเราใส่ซื้อแม่ค้ากล่องไป <laughs> ถ่ายทีเดียวดิสอง สองช่องเลยตัวตัวนี้เอาอะไรสดตัวนี้เอาไปถ่ายวิดีโอเขาลงธรรมดา
โอ้ในสวนตัวนึงครับ
เดี๋ยวนี่นี่ตัวนี้มันขึ้นอยู่นี่มั้งคนเบิ่งเป็นรอยเลยแต่ว่ากล่องมันแตกหัวแตกตีแตกกันไป
กระจกแตกด้วยสิมั้ง
แตกแล้วมันลองเปลี่ยนกันเป็นสองพันกว่าเลย บ่เปลี่ยน เอ้าสองหมื่นห้าตัวนั้นหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้หมื่นสองเนาะ มาเบอร์มาให้ผม
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสาม สองหมื่นห้าครับเป็นขายกครับอายุประมาณอะไรกันบ่เกินบ่เกินเจ็ดเดือนวะ
บ่เกินปี
เกินปีแค่นี้พ่อ เม็ดสามสิบกว่าๆงัวสาวอยู่ในเกณฑ์นี่พี่น้องเวลาเขาซื้อว่างกันซ้ำนี่ล่ะหมื่นสองหมื่นสามงัวไปเลี้ยง
ตัวนั้นสามพันหาตัวนี้ห้องสอง
จ้ะ อุ้ยงัวเลี้ยงต้นเสาต้นเสา มือว่านงัวแม่แม่ลูกงามๆหลายๆตัวพี่น้องร้อยละประมาณเกือบสองหมื่นกว่า นี่ตัวนี้สีแดงๆเลย จักบาทครับนี่ ขายแล้วบ่ จักบาทครับสิ โอ้สูสีตอนนั้นวะ หมื่นสองกับหมื่นสามอยู่ในเกณฑ์นี่ร้อยเลี้ยงนะพี่น้อง เม็ดสำคัญเม็ดสามสิบกว่าๆนี่ตัวเดียวเท่านี้บ่ ดิดโบนน้อยๆน้ำล่างบ่ขาดพี่น้องน้ำล่างดีอยู่เด้อ เอา งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงขันแม่งามๆแน่อยู่อยู่ในเกณฑ์หมื่นสองถึงถึงหมื่นสามนี่แหละกับตอนเอาเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอแล้วตัวใหญ่บ่ ยักษ์ใหญ่เดิน คนขายอะไรพี่น้อง หลายไปไหนควบนี่ไอ้ สี่หมื่นกว่า ห้าหมื่นเท่านั้นว่าครับ ใหญ่อยู่ ห้าหมื่นก็ตัวสองสองหมื่นห้าเอ้าสิบสามตัวนี้ มื้อนี้ก็แจ้งพี่น้องนิดนึงเขาเกี่ยวเขากันเด้อ ง่วงง่วงเศร้าสิเขาหน่อย มันเขาจะว่างกันเบิดเหรอ ขอเลขโทรศัพท์ให้ผมแหน่ มีเบอร์บ่
หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สอง
หกสอง
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
สามห้า
สามห้าง้ออยู่ทาง อุบลโอ้อุบลมาไกลเว้ย คัน อุบลอุ้ย หมู่บ้านเขาซื้องัวออกประมาณเกือบ สี่พ่วงพี่น้องงัวน้อยๆได้เต็มลำเลย หมู่บ้าน มาที่นี่ผู้ใดเต็มลำเขาเขาก็ไปก่อนเขาบ่อยู่เด้เขาบ่ท่าเด้เขาไปก่อนนะ ก็สิมีในพวกมาอยู่ในเช้าเท่านี้ เอ้า ตัว ตัวนี้ก็งามว่ะ ตัวนี้ขายอะไรไปเลย
ขายแล้วสองหมื่นสี่พัน เอ้ยสองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่นห้าพันห้าเล่เนาะ เนื้ออ่านเนื้อไป
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วพี่น้องติดคลิปแล้วนี่ คิวคิวสองห้าห้านี่ มันน่าจะเป็นเอ้าขายแล้วตัวนี้ว่าถาม
แต่ว่ายังยังไม่ได้เงินนะเนี่ยอีกพักหนึ่งนั่นแหละ
เหลือตัวนี้ เป็นหยังล่ะพอคือนางจ้องๆสิเมื่อยบ่ ปวดขา จักบาทละพองัวหน่อยตัวนี้ หมื่นเท่าใดเอาถามก่อน โอ้ หมื่นสิบห้าร้อย เจ้าบ่มีโทรศัพท์ผมหูอยู่ หมื่นสิบห้าร้อย เอา เจ้าคือบ่ขายจากหมื่นสามมันเขาห้องหมื่นสามเลยตำนี้ต้องต่อกันเอา <laughs> เนาะ บ่ห้องหลายๆเขาอยากต่อมันสิลงหมื่นสิบห้าร้อย โอ้ยเทคนิคเอาแม่ลูกหลายปานใดครับ สองหมื่นห้าเด้อ โอ้หมอหนึ่งนับเงินเลยเว้ยพุ่นหอยหนึ่งนับเงินเลยพุ่น นับเงิน สองหมื่นห้าเนาะ แม่ลูกแม่เป็นงัวไทยกลางเด้อพี่น้องลูกนี่ออกมาก็จำอยู่ ลูกหก ฮะ
ขายเลย
หมอเอาเงินเลยเนาะ ลำตัวสีกระดานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับได้อยู่ อ่ะ ก็ก็พอเลี้ยงพี่น้องสองหมื่นห้า โอ้ยแม่เรา เอาไปใส่หญ้าเนาะแม่เราใส่หญ้าดีๆเนาะเพิ่น เพิ่นอยากให้น้ำเลี้ยงเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง งัวอยู่ไส งัวอยู่บ้านใด
อยู่ศิลา
ศิลาดเนาะมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ไม้เพิ่มเบิ่ง
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
สี่หก
สี่หก
สี่หกหกเก้า
สี่หกหกเก้าเอาโทษนะพี่น้องหมื่น สองหมื่นห้าลูกหมื่นหมื่นสองเนาะเอ้ยหมื่นหมื่นสองหรือหมื่นห้าวะ เอ้าแม่นางนี่ขี้แตกเลย <laughs> ปึ๊บปล่อยกับระเบิดเหรอเอา มามาเสาบ่ทันเขา นี่เด้อโอ้เด็ดได้ ได้ยี่สิบนาทีแล้ววะแป๊บเดียว บ่เป็นหยังพี่น้องครับเบิ่งนำกัน อู้ไปเบิ่งปลาลูกคอกหน่อยเด้อ อันนี้ก็แม่โค้งใหญ่ๆสิพี่น้องครับนี่ โค้งแม่โค้งเขาแต่ว่ามาเช้าเขาเขาซื้อหมดแล้วมันมันจ่อยนะเขาบ่ซื้อแนวนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนยามไปก่อน เหลือเหลือ เหลือแต่เขาเลือกพี่น้องจ่อยๆ มันบ่งามแหม เหลือแต่เลือกครับ